สามตัว
นี่สุกโอ้
ข้าว
กินกับส้มตำแบบนี้
อืม อร่อย
โอ้ Oh my god สุกใช่ไหม
ยังนะเพิ่งปรุงอยู่ งงนะ
สุกใช่ไหม
สุกแต่มันยังแบบ
ก็ไฟมันอ่อนเกินหรือเปล่า
ไม่ค่อยดี มันปลากันได้สลัด
มันต้องแบบ
เห็ดก็เลยนะ
น้อยครับ อันนี้ปลาจะแหวก
โอ้ยกระเด็นเลย อืมน้ำพริกอร่อยมาก
ใช่ไหม อืมแม่งบอกเลยขนาดกูไปกว่านะ
จานผักมาใหญ่ จานผักใหญ่
อันนี้ของยายนะคะ ไม่มีใครกินส้มตำฉันเลย
ยังไม่ทำ
กินปลาถึงไม่เสร็จ
กินป่ายังระมัดระวังนี่ยาค่ะ
โอ้ยยุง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  โหดึงดึงมากอะกุ้งอะ
เนี่ยไม่ค่อยสุก
ยายเอาอะไรกระบอก
อีซูโลอีซูโลหนึ่งปรุงก็หมด ได้แต่ก็อ่อนๆแอนแอนเอา
เออให้
สองร้อยยี่สิบตามอยู่ว่า แมวเลย
อืม
มันเลอะมาก ของกินเยอะมากเหมือนวันที่เราไปงานประกวด
เราไม่ถูกก็ได้
อะไรนะ นั่งตั้งนาน
นี่มันบอกเขา
บอ ขอบคุณครับ
น้ำจิ้มไหม อ่ะ น้ำจิ้มมาดู
เผ็ดมากอ่ะ เราจะเศษกุ้ง ซากวิญญาณกุ้ง
A few moments later.
รู้ปะ เมมเต็มอีกแล้วค่ะ
เอาตื่นดิ นี่เอาตัวละ
ลบสามรอบ
เขาบอก
ต้องไปซื้อแฟลชไดรฟ์จริงๆนะทุกคน
นี่เอาของประตูเอาตัวละสามบาท
ถ่ายรูปถ่ายรูปอยู่นี่นะ ฟังแฟลชไดรฟ์มาก่อน อันนี้ปะ โอ้ยยุง แล้วตัวใหญ่นะ จะเอาซากศพมันให้ดู ตบก่อน
กินมาลาเรียตอนนี้มัน
เธอสามตัว อยากกินกุ้งอีก
คุณคุณห้องขาย
ไม่มีอ่ะ
แดดปกโอ้
อิ่มมาก
เดิน
มีลำไยอีกทุกคน ของหวานกันจ้าผลไม้ต่อเลย เผ็ดมาก มาปุนจ้ามาปุน ผลไม้ช่ำ อร่อยมาก กินข้าวกับแม่กับพี่แล้วก็กับยายค่ะทุกคน
ไม่
กินแล้ว จะไป ยุง สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
ฮะ
เจอกันคลิปหน้าจ้า